โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง PES 2017 EXTRA ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณสำหรับ สมาชิกที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง 1,000 sub แล้ว นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็น คลิป Update V4 นะครับของ Professional Patch นะครับ ตัว Update ตัวนี้ก็ มีทั้งหมด 2 part นะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดมานะครับให้ครบ 2 part นะ จากนั้นคลิกขวานะครับ Extract here นะหลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วเราจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ Update V4 ตัวนี้ หลักๆก็จะเป็นการย้ายทีมนักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็น่าจะ 90-100% นะครับขาดแค่ดาวรุ่งนะ ส่วนทีมอื่นๆก็ยังไม่มีเวลานะครับตอนนี้ก็ทำได้แค่พรีเมียร์ลีกก่อน Update มินิเฟสครบทุกคนนะครับในพรีเมียร์ลีก เป็นฤดูกาลใหม่ 2021-2022 เลยนะฮะ Update อุโมงค์ทางเข้า ราชมังคลา นะเวอร์ชั่น Extra นะครับไม่สมจริงนะแค่อยากให้มันมีอุโมงค์ของทีมชาติไทยแค่นั้นเอง Update ใบหน้าเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้ามีอยากรู้มีใครบ้างก็ลองเข้าไปดูนะครับ หลักๆก็จะเป็นทีมใหญ่ๆนะพวกแรดฟอร์ดบาร์อะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> Update ดาวรุ่งเพิ่มนะครับ2คนนะไม่มีเวลาก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ หนักนะครับทำงานหนักมากไม่มีเวลา มานั่งหมดเกมเลยนะ ก็กลัวจะทุกคนจะรอนานนะครับก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะ Update แก้ไข สนาม ที่เข้าเล่นไม่ได้นะครับเวลาเจอแมนยูแล้วมีปัญหานะก็จะมีเอมิเรตสเตเดียมเอติฮัดสเตเดียมสแตมฟอร์ดบริดจ์ แอนฟิลด์ โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ แล้วก็ วิลล่าพาร์คนะครับ อีกทีมหนึ่งก็วัตฟอร์ดนะครับ Update เพิ่มเติมนะ Update แผนการเล่น Update ชุด ไม่ใช่ Update ชุด Update แผนการเล่น Update เบอร์เสื้อนะครับ Update ถุงมือใหม่ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับโอเคเรามาดูวิธีการลงกันเลยนะ เมื่อเราได้โฟลเดอร์นี้มาให้เราเปิดเข้าไปนะครับ ข้างในโฟลเดอร์ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ โอเคจากนั้นให้เราคลิกขวาที่ตัวเกมเปิดตำแหน่งที่ตั้งแฟ้มนะ โอเคหลังจากนั้น ให้ ตัวนี้ย้ำเลยนะครับให้เข้าไปลบนะครับ สนามที่ต้องการจะลงนะครับสนามก็คือ6 7 สนาม ให้เข้าไปลบนะ มีสนามอะไรบ้างเข้าไปที่คอนเทนต์นะครับ เข้าไปที่คอนเทนต์นะ PES Professional Stadium นะ Premier League จากนั้น คลิกตามนี้เลยนะครับ Anfield Emirates Stadium Etihad Stadium Old Trafford Villa Park และ Stamford Bridge นะครับ6สนามนะ ทั้งหมด6สนามนะครับลบออกนะครับ ลบเลยนะ โอเค เมื่อกี้แอดมินอัดคลิปไปแล้วแหละแต่ลืมเปิดไมค์นะครับก็เลยลงไปแล้วนะแอดมินจะไม่ลงซ้ำนะ ต้องมาอัด คลิปอีกรอบก็เลยจะไม่ลงซ้ำนะฮะโอเค หลังจากนั้นเสร็จแล้วให้เราออกมาที่หน้า ออกมาที่ตัวเกมนะครับ โฟลเดอร์ตัวเกมนะออกมาที่หน้านี้นะ หน้านี้นะ โอเคจากนั้น มาที่ V4 คุมดำให้หมดนะครับตั้งแต่คอนเทนต์นะลงมาถึงนี่เลย จากนั้นลากมาวางนะลากมาวาง โอเค เมื่อเราลากวางเสร็จแล้วก็รอมันโหลดนะครับ หลังจากที่โหลดเสร็จแล้ว ให้เราปิดไปโหลดเสร็จแล้วปิดเลยนะครับ อันนี้เก็บไว้ โอเค หลังจากที่โหลดเสร็จแล้วให้เรามาที่ตัวนี้ครับ เปิดตัวเกมนะครับ โอเค หลังจากนั้นมาที่ Other กด Option File Setup นะครับคือการลง Edit นะ ต้องกดตัวนี้นะถ้าไม่กดก็คือมันจะไม่ย้ายนะครับมันจะไม่ย้ายทีมนะ กดตัวนี้แล้วกดตกลงนะครับจากนั้นมาที่ DpFileList นะครับโปรแกรมยัดไฟล์นะ เปลี่ยนเป็น No DLC นะครับจากนั้น <coughs> เรียงตามนี้เลยนะครับเรียงไฟล์ตามนี้เลยนะ1 ถึง 15นะครับ ใส่ DT ไปก่อนนะเป็น300จากนั้นใส่เป็น15นะครับ จากนั้นใส่ Music ใส่มาผู้ชมนะครับใส่กราฟิก แล้วปิดด้วย16 Tattoo นะครับจากนั้นใส่ Update V3 V4 แล้วปิดด้วย17 ฟิกนะครับ17จะมี3ตัวนะครับเลือกตัวเดียวนะครับเลือกตัวเดียวตัวไหนก็ได้นะจะเป็น Adidas Fix Nike Fix หรือ Tattoo Fix ก็ได้นะครับเลือกตัวไหนตัวหนึ่งนะครับเลือกตัวเดียว โอเคเมื่อเรียงไฟล์เสร็จตามนี้แล้วก็กดยัดไฟล์ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เข้าเกมได้เลย โอเครวบรัดเลยนะครับเดี๋ยวเราไป ลองดู สนามก่อนเลยนะครับ แมนซิตี้นะครับ แมนยู เข้าได้ไหมนะ โอเค เข้าเกมแผนได้นะครับปกตินะ ไม่มีปัญหานะมินิเฟสก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค บั๊กมุมมองภายนอกนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าแก้ได้เดี๋ยวจะ Update ให้อีกทีหนึ่งนะตอนนี้เอาแบบเข้าเล่นได้ก่อนเนาะ
During the social atmosphere.
โอเคก็เข้าเล่นได้นะครับปกตินะ โอเคคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ